ข้อ5 ข้อ5ศีลข้อ5คือ ห้ามเสพสุราของ มึนเมามึนเมาทั้งสิ้น ห้ามเสพสุราของมึนเมาทั้งสิ้นรวมถึง ยาเสพติดทุกชนิดบุหรี่ด้วยไหมด้วย นะคะ มานี่ นี่ เห็นไหมเนี่ยมือไม่จับแล้วเราเที่ยวเคลี้ยง ครับ นะครับเฝ้าเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า ข้อนี้ทำไมเอามาเป็นข้อสุดท้ายลูกรู้ไหม ทำไมรู้ไหมครับ เพราะขณะนี้ไหนใครมีปัญญามีสติยกมือ จริง จริง จริงมีหลายคนจริงยายรู้ มีปัญญาเกิดขึ้นถูกไหม ในศีลกี่ข้อตอนนี้5ข้อ แล้วถามจริงคนที่เขาเอามือออกจากมือขวามือซ้ายเนี่ย เว้นตอนที่ยายให้ยกมือคนนั้นเนี่ยลูกคิดว่า จริงหรือเปล่าที่บอกว่ามีสติปัญญา ไม่จริงเพราะยายบอกว่าถ้าคนฉลาดบอกครั้งเดียวทำตามได้ไหม แค่มือขวาจับมือซ้ายเนี่ยทำไม่ได้เนี่ย